ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสเมื่อวานกับคุณนฤมลเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ไปปรากฏตัว แล้วก็ให้สัมภาษณ์จริงๆยังมี งูเห่าไม่จะเรียกงูเห่าได้ไหม อันนี้เขาไม่ได้เป็นสสปัจจุบันไง ท่านอนุดิษฐ์นาครทรรพอดีตสสกทมและอดีตเลขาธิการพรรคเพื่อไทย
กับคุณการุณโหสกุลนะคะ
อดีตสสดอนเมืองพรรคประชาพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทยค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยอยู่ไทยสร้างไทย
ใช่
ถือว่าเป็นแกนนำนะ
ค่ะ
ตัดสินใจว่าจะไปเข้าสังกัดพรรคกล้าธรรม ท่านผู้ชมคือออกจากเพื่อไทยมาพร้อมกับคุณหญิงสุดารัตน์นั่นแหละ แล้วนี่ ค่อนข้างยืนยันว่าจะเข้าสังกัดพรรคกล้าธรรม ทั้งนี้เมื่อวานนี้นักข่าวถามคุณธรรมนัสพรหมเผ่า ประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรม ก็ยืนยันตรงนี้ แล้วก็ยังบอกต่อไปนะไอ้ที่บอกว่าจะมีมาอีกเยอะเนี่ยไม่ได้โม้ยังมีมาเรื่อยๆแล้วก็บอกเลย ไม่เคยมีการเสนอทรัพย์สินแต่ประการใด จะมีหลายคนมาร่วมอุดมการณ์กับพรรคกล้าธรรม อุดมการณ์กล้าธรรมก็คือคิดไวทำไวแก้ปัญหาให้ประชาชนใช่ไหม เพราะฉะนั้น ยืนยัน กล้าธรรมไม่เคยเสนอทรัพย์สินให้ใคร กระแสข่าวบางพรรคเสนอห้าสิบห้าล้านเพื่อดูดสส คนธรรมนัสบอกอายุสภาเหลือปีกว่า คนโง่ที่ไหนเขาจะไปเสียเงินแบบนั้น ส่วนกรณีสสกฤษสนิทตั้งแต่ผมเป็นรัฐมนตรีเกษตร ส่วนจะมาร่วมกล้าธรรมหรือไม่ต้องให้คุยกับหัวหน้าพรรคที่นั่งอยู่ข้างๆเนี่ย
คุณนฤมล
แล้วนักข่าวถามว่าเป็นงูเห่านะ
คำว่างูเห่าเนี่ยคุณธรรมนัสบอกควรจะเลิกพูดกันไปได้แล้วการอยู่ด้วยกันโดยไม่เข้าใจกันจะยิ่งทำให้พรรคนั้นเน่าไปเรื่อยๆ
โอ้ผมพูดถึงเป็นทางการณเวลานี้ก็ยี่สิบหกนะครับอย่างที่เราทราบ นะครับแล้วอีกสิบเอ็ดที่ยังไม่เป็นทางการเหมือนอาจารย์แบบได้ให้ข่าวไปแล้วมันก็เป็นความจริง แล้วก็จะมีมาเรื่อยๆยืนยันว่าจะมีมาเรื่อยๆผมขอยืนยันว่าคนอย่างผมก็ดีคนอย่างอาจารย์แหม่มก็ดีหรือว่าคณะกรรมการบริหารพรรคไม่เคยไปเสนอทรัพย์สินให้ใครคนที่ออกมาพูดเนี่ยถือว่าโง่มีใครไปเสนอให้ตังค์คุณแล้วคุณมาให้ข่าวเนี่ยนะ ถือว่า ความผิดสำเร็จไปแล้วแล้วคุณไม่ทำดำเนินการอะไรเลยแล้วมามาพูดแบบคลุมเครือในทางสังคมอย่างนี้ไม่ได้ นะครับจะคุยอะไรก็ให้เหมือนสสกฤษชลบุรีชัดเจนไปเลยถามถามว่าผมกับกฤษสนิทกันไหมสนิทกันผมถือว่าเขาเป็นสสที่ ที่มีความพร้อมที่บ้านฐานะดีเศรษฐีต้นๆของชลบุรีแล้วก็ใส่ใจเรื่องพี่น้องประชาชนในพื้นที่ผมถือว่าเขาเป็นสสน้ำดีแต่ส่วนอุดมการณ์เขาอยากจะมาร่วมกับพรรคกล้าธรรมหรือไม่ก็ต้องให้เขาคุยกับหัวหน้าพรรคไม่ใช่มาคุยกับผมเออคือไอ้วาทกรรมงูเห่างูเห่ามันควรจะเลิกใช้ได้แล้วถ้าเขาทำอะไรความดีให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ผมว่าเขาไม่ใช่งูเห่าแต่เขารักประชาชนจริงๆคือผมว่ายิ่งอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่เข้าใจกันมันก็จะทำให้พรรคนั้นนะบ้านนั้นนะเน่าไปเรื่อยๆถ้าเป็นผมนะครับถ้าเป็นกล้าธรรมเนี่ย ไม่สามารถร่วมอุดมการณ์นะเชิญเราจะไปไหนก็ไปเราไม่เอา คือคือตรรกะอย่างนี้เราคิดง่ายๆนะครับไม่ต้องไปคิดมากนะครับว่าเหลือระยะเวลาเปิดสภามาอีกปีกว่าคนโง่ที่ไหนเขาจะไปเสียตังค์อย่างนั้นไม่มีหรอกครับ
อ้าวนี่ท่านผู้ชม อ้าวเดี๋ยวผมจะพูดผิดอุดมการณ์ของพรรคกล้าธรรมร้อยธรรมนัสเน้นย้ำ พบง่ายใช้คล่องเข้าถึงใจอ่าเข้าถึงใจถึงพึ่งได้อ่าช่วยกันจดนิดนึง อ่าพบง่ายใช้คล่องเข้าถึงใจถึงพึ่งได้นี่ ธรรมนัสพงษ์เผ่าพรรคกล้าธรรม ขณะที่